เดี๋ยวเราจะไปดู Greyhound Racing แข่ง
นี่ไงเขามาเล่นกันตรงเนี้ยเขาเล่นอะไรอ่ะ มันต้องเป็นที่ให้ซ้อมอะไรบางอย่าง
ไปดูไหม เนี่ยเราเดินตรงนี้ไงที่เราไปเนี่ย
ดูดิ
ที่นี่ที่แข่งหมานะ หมาเกรย์ฮาวด์ วันที่หนึ่งเปล่า
ไม่นี่มันที่จอดรถ
ไม่ใช่วันที่หนึ่งเมษาไง
เนี่ยสนามวิ่งมันอยู่
เห็นในป้ายนั้นมันบอกอะ
ว่า
วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่เก้า
มีเหรอ
สนามแข่งหมาเหรอนี่
นี่นี่ไงเขาเตรียม เตรียมสนาม
อ๋อ
เจ้าหน้าที่
อ๋อ ทางมันแบบเป็นทรายอย่างเงี้ยเหรอ วิ่ง
หมาหัวปั๊บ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 
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องเข้ามาได้วันอาทิตย์อ่ะทำไมมันเงียบเงียบวะ
เออ มันเปิดไหมเนี่ย
อ๋อ นี่ไงที่รัก live music เนี่ย Wentworth Park มันอยู่ทางอื่น
เหรอ
เออ ตัวเรา
เดี๋ยวเราจะไปดูแข่งหมาเกรย์ฮาวด์กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามา
หลงทาง
เรามาเวลาที่เขาแข่งแล้ว
ฉันเหมือนคนหลง ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอ
แต่เราต้องไปเข้าอีกที่หนึ่งนะ
ที่ของมาดี
ตรงนี้คือนี่ไงเขาก็มา
ว่า
อันนี้คือเป็น Wentworth Park นะ
ที่รัก ลงตรงนี้มันเปียก
ขึ้นข้างบนเลยได้ไหม
มันอันตราย
ตามเขาไปค่ะ
มันเรื่องเขาบอกเอาฟอนต์ไปดู
ความพีคคือ หาประตูทางเข้าไม่เจอ
เราไม่ใช่ตัวจริงอ่ะอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงของฉัน
แล้วก็ต้องมาเดินลัด park นะ
อันนี้ก็ไม่ใช่
อ้อมอะอ้อมจากข้างหลังไปข้างหน้า
ที่อันตรายครับ
เออ พีคมากเพื่อจะได้ดู
พยายามอยู่ใกล้เมืองสุข การจะมาดูหมาแข่งนี่มันไม่ใช่ง่ายนะครับ คนก็บอกให้ฉันไปดูที่แลนด์วิก
ที่นี่ใกล้กว่าปะ
ใกล้กว่า แต่รู้สึกจะลำบากกว่าวะแลนด์วิกแม่งขึ้นรถแทมไปถึงเลยเนี่ยมันวิ่งแล้วเนี่ย
เวนวูด ไม่เป็นไร มีหลายรอบเปล่า เนี่ยเห็นปะเนี่ยสิบรอบอะ ถึงสนามแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะ หกดอล แล้วก็เข้าไปดู
Just
หกดอล หกดอลนะจ๊ะ นี่ได้การ์ดแล้ว เดี๋ยวต้องให้เขาเช็ค
เซโนหมดอะ
เย่ถึงสนามแล้วเดี๋ยวเรา
เห็นว่าบางคนใส่หมวกเขียวไงหมาเขาเรียกหมวกเชียร์หมา
ไปดู รอหมวกเชียร์ใหม่เขาให้หมวกฟรีด้วยนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามเวสต์วูดนะคะ ซึ่งวันนี้เขาจะมีการแข่งหมา
เกฮะ
เกรฮาวนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดู เนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นอัฒจันทร์แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูมานะ ตรงนี้จะเป็นสนาม
เบอร์เจ็ด
เบอร์ห้า
เจ็ด
Head to the start, race six, semi-final number two of the Ladbroke Golden Easter Egg. Field one, Handsome Rhino, Paul Williams. Two, Lewis Rumble, Stephen Kavanagh. Three, Sally's Reward.
เร็วหาย โอ้ยเชี่ยจบละ
There for Mike Brenda Lewis from Analysing. Then Bernie Pepper holding up towards the end, and Wicked Flush at the tail, the time twenty-nine sixty-three.
เบอร์ สามว่ะ
Number three, Idolize, Peter Presutto. And they're racing now.
เบอร์สองว่ะ เบอร์สองแซงพวกไปเลย แซง แซงติดกับ
Kirios right up line third, four down the from Rebel Jet, then by Savage Reward, Handsome Rhino and Decimate, the time twenty-nine ninety-five.
อ๋อ เขาปิดไว้แล้ว
Number two, Lewis Rumble, Steve Canada.
ฮะ
แอนเบอร์เจ็ดฉัน
มาซะ
Racing now. Fantastic Raven away down on the inside.
เบอร์แปดฉันมาแล้วเป็นไง
Hard Rover leads at the first corner from Fantastic Raven.
โอ้โห ไม่ทันอ่ะ
Equalizer
เบอร์นั้นมาแรงจริง
as well.
อะไร
เบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองมาวะไอ้วาว
Mechanic and Fancy Honey off the back straight. It's still Mitchell Street. A length and a half in front of Fantastic Raven. Equalizer's run up behind it as well.
โหเบอร์หนึ่งจริงๆด้วย
เบอร์หนึ่งเลยเหรอ
แฟนตาสติกเลเวน
Equalizer or Boston Garden well out wider. They're followed now
เจ้าของเป็นผู้หญิงด้วยวัยรุ่น
Honey. The time around twenty-nine ninety-one.
เบอร์หนึ่งเลยเหรอ
เบอร์หนึ่ง
Number one, Fantastic Raven, Jason McCabe.
เบอร์หกนะ
She's hidden just brilliantly.
แปด
มีเบอร์สี่อะ
She was able to get herself into a handy place
นะเบอร์แปด เข้า สี่
here on race seven, one, seven, six and eight.
เจ้าของจ้ะ
It was a length by a half a length, one by a half, and the time twenty-nine ninety-one. One, seven, six and eight, a length by a half.
ตอนนี้เราอยู่ในผับใช่ไหม ที่มีแบบที่แข่งด้วย มีร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ดนตรีพร้อมมาก